มันไปทางไหนก็ไปทางนั้นเลย
สาเหตุที่แท้จริง
การพุ่งไปหาเนี่ย
ครับมันเกิดจากอะไรอะครับ
ที่แท้จริงตอนนี้น่าจะฟังจากพิสูจน์หลักฐานก่อนอันนี้ผมพูดจากพื้นที่ที่ผมเห็น ผมมาเป็นชุดแรกๆที่เกิดเหตุนะเป็นหน่วยกู้ชีพเนาะก็มาเป็นชุดแรกๆกับทีมน้องๆกู้ภัยแบบนี้ที่มาด้วยกันก็เห็น พูดตามที่เราเห็นนะครับ
เรื่องถังเก่านี่เป็นความจริงหรือเปล่าครับ
ความถังเก่าเป็นความจริงไหมผมเห็นสภาพก็ไม่ได้เก่ามากนะ
ถังนี่
ก็พร้อมใช้งานอยู่นะครับ
ถังมันเป็นถังอะไรเป็นถังดับเพลิงทั่วไปตามบ้านหรือว่ามันเป็นถังที่
เป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีขายในท้องตลาดทั่วไปนะครับ บ้านเราตามประชาชนมีสิทธิ์ใช้ไหมมีแต่น้อย
ครับ
ที่เราน้อยเพราะว่าราคามันค่อนข้างสูง
ครับ
ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้คือผงเคมีแห้งราคาจะถูก
และถังนี่มันบรรจุอะไรฮะ
เป็นก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งมีคุณสมบัติที่ ตัดออกซิเจนเพื่อดับไฟ
ปริมาณการอัดนะครับ
ปริมาณการอัดต้องไปดูคุณสมบัติของถังนะครับ
ไอ้ถังที่ระเบิดเนี่ย
แต่รู้ขนาดว่าเป็นน่าจะเป็นขนาด10 ปอนด์
10 ปอนด์
ที่เขาเรียกนะ
เห็นบอกว่าใช้มา7 ปีแล้วมันได้ขนาดอายุใช้งาน
อันนี้ต้องไป ดูต้องไปพูดคุยกันอีกดู
ครูต๋องมาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ปกติอายุการใช้งานของถังนี่มัน
ผมมาถึงตรงเนี้ยไม่พบเด็กแล้วนะพบแต่น้องกับสภาพที่เกิดเหตุที่ยังอยู่ครบทุกอย่างแล้วก็
ครับ
ทีมคณะอาจารย์ที่ผู้สอน ยังนั่งอยู่ตรงนั้น
แล้วครูต๋องรู้ไหมฮะวันนี้ที่โรงเรียนมีการซ้อมและซ้อมฮะ
ผมไม่รู้ ผมน่ะไม่รู้แต่ผมรู้เพราะว่าผมเข้าเวรอยู่ที่หน่วยกู้ชีพ
อ่า
วชิรพยาบาลแล้วเขาแจ้งว่าตอนแรกเขาแจ้งเป็นแก๊สนะฮะแจ้งแก๊สระเบิดแล้วมีบาดเจ็บหลายรายก็ไม่ต้องคิดนะเราก็นำพาทีมพร้อมทีมกู้ภัยออกมา
ในช่วงที่เกิดเหตุนะครับมันเป็นช่วงลักษณะของการซ้อมอยู่หรือว่าถังแบบตั้ง
เป็นการฝึกการดับเพลิงเป็นธรรมชาตินะครับว่า
อยู่ในระหว่างการฝึกไหมครับ
อยู่ในระหว่างการฝึกนะครับกำลังใช้อยู่แต่ถังนี้ไม่ได้ใช้ระหว่างการฝึกนะครับ
คือตั้งอยู่เฉยๆ
ตั้งรอสำหรับการจะใช้
ทราบไหมวันนี้เอามาทั้งหมดกี่ถังอะปภเขาเอามาทั้งหมดกี่
โอ้อันนี้ไม่ทราบครับไม่ทราบเลย
แต่
แล้วถังที่
ว่า
ลักษณะที่ตั้งอยู่เนี่ยมันระเบิดแล้วพุ่งไปหาน้องใช่ไหมลักษณะอย่างนั้นไหม
ในเบื้องต้นจากคำบอกเล่าของน้องนะของน้องเพื่อนๆจะเป็นแบบนั้น
คือระเบิดจากที่เกิดเหตุหรือว่าพุ่งไปก่อนไประเบิด
ออกจากที่เกิดเหตุไปเลยนะ
ออกไปเลยยังไม่ระเบิด
ใช่ คือช่วงนั้นมันเร็วมากนะครับน้องๆคงจะมองไม่ทันนะครับ
ระเบิดยังช่วงนั้นระเบิดยัง
ถ้าจะรู้ละเอียดตรงนี้สงสัยต้องไปถาม รอพิสูจน์หลักฐานดีกว่าว่าระเบิดก่อนหรือปลิวไปก่อนหรือกระแทกอะไรทำให้ถังแตกอะไรเงี้ยต้องรอที่พิสูจน์หลักฐาน
น้องปภเขาบอกไหมถังเคมีนี่ไปเติมน้ำยามาเมื่อไหร่ฮะ
อ๋อไม่ได้คุยกันตรงนั้นนะไม่ได้คุยกันตรงนั้น
ปกติระบบ safety ในถังเนี่ยครับมันจะมี flow อะไรยังไงคุณต่องแนะนำหน่อยครับ
ปกติก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันจะมีตัว safety valve อยู่แล้วนะครับซึ่งอยู่ใต้กระเดื่องคันบีบ จะเป็นน็อตประมาณเบอร์10นะครับตรงนั้นสมมุติ แรงดันมันมากเกินไปทำให้ถังฉีกขาด ถ้าเป็นในลักษณะของ ถังที่ใช้งานได้ปกตินะฮะปลอดภัยเนี่ย มันจะต้อง blow ออกที่ safety valve ตรงนั้นก่อน ทำให้ถังไม่ฉีกขาดแรงดันขยายตัวผมยกตัวอย่างง่ายๆสมมติถ้าแรงดันที่100แล้วมันเกินไป120มันจะออกที่ตัว safety valve ก่อนมันจะมีความปลอดภัยทำให้ถังไม่ระเบิด อันนี้คือมาตรฐานทั่วไปเลยนะครับถังแก๊สบ้านเราก็มี
แล้วถ้าถังเนี้ยมันเติมมาตามกำหนดคือ10 ปอนด์
ครับ
แล้วมันน่าจะสาเหตุจากอะไรกับการที่จู่ๆแล้วมันมีปัญหาเนี่ย
อย่าลืมว่า ภายใต้แรงอัดดันเนี่ยตากแดด อุณหภูมิก็ขยายแรงดันก็ขยายตัวแล้วครับ
อืม
เบื้องต้นตัววาล์ว safety มันมีการใช้งานไหมฮะเท่าที่สังเกตนะครับ
อันเนี้ย เนื่องจากตัวกระเดื่องวาล์ว safety ตอนนี้พิสูจน์หลักฐานพบแล้วนะครับที่แรกหากันไม่เจอตอนนี้เจอแล้วก็อยู่ขั้นตอนของเขาผมก็ยังไม่เห็นยังไม่ได้ดู
การเสียชีวิตของน้องเนี่ยครับมันเกิดจากเศษที่
แรงกระแทกของถัง
แรงกระแทกของถัง
ครับ
ไม่มีรัศมีของแรงอัดระเบิดไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
แรงกระแทกเลยครับ
เบื้องต้นตอนครูต๋องมาถึงสิ่งที่ครูต๋องเห็นแล้วทำตอนแรกเลยคืออะไรครับ
ผมเห็นน้องคนนั้นนอนอยู่เนาะก็นอนคลุมผ้าแล้วล่ะก็คือผมเข้าไปถามกับทีมดับเพลิงว่ามันเกิดอะไรขึ้น พอรู้ว่าก๊าซ CO2 ระเบิดปุ๊บผมถามเลยว่าถังที่ใช้แล้วอยู่ตรงไหนแล้วยังไม่ใช้อยู่ตรงไหน ผมให้ทีมกู้ภัย 2-3 ท่านเนี่ยเก็บถังที่ยังไม่ใช้ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยเพราะมันอยู่ภายใต้แรงดันนะครับก่อนอันดับแรก
ส่วนตัวครูต๋องเนี่ยมองว่ามันเป็นปัญหาเรื่องของอุปกรณ์หรือว่ามันเป็นเรื่องของคนที่เกิดเหตุครั้งเนี้ย
ตอนนี้มันสัมพันธ์กันนะครับเรื่องของความปลอดภัยของอุปกรณ์ที่ใช้แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่อันนี้มันสัมพันธ์กันครับเราต้องไปตรวจเช็คในหลายๆส่วน
อยาก
เบื้อง
เป็นความประมาทไหมเป็นความประมาทไหม
ให้ย้ำ
อันนี้เราไม่อยากชี้ไปที่ความประมาทเนาะเพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุทุกคนไม่อยากให้เกิดครับ
ในทางเทคนิคอะครับไอ้ถังลักษณะนี้เราตรวจสอบความพร้อมของตัว
อยากให้ย้ำเปอร์เซ็นต์
safety ได้ยังไงไหมฮะก่อนที่จะมาใช้งานในปกติเราต้องเช็คเรื่องความพร้อมสภาพของมันยังไง
ถ้าพูดกันตรงๆเลยชาวบ้านไม่มีรู้สิทธิ์รู้หรอกครับ ชาวบ้านไม่รู้หรอกครับ
แล้วพนักงานดับเพลิงล่ะครับก่อนจะมาใช้ต้องดู safety ยังไง
อันเนี้ย เขาต้องมีการระบบการตรวจสอบของเขานะครับอันนี้ผมยังไม่ได้พูดคุยกับเขาเลยครับ
เปอร์เซ็นต์การเกิดเหตุแบบนี้มัน
น้อยครับน้อยมากตัวเองผมเคยเจออยู่2 ครั้งก็คือ safety แตก safety มันระเบิดก็คือผมตั้งตากแดดไว้นี่แหละก็คือไม่มีอะไรก็คือมันจะโผล่ออกเสียงดัง ถังก็ไม่ขยับเลยแม้แต่นิดเดียว
เอาถังตั้งตากแดดแบบนี้มันถูกต้องตามวิธีการอบรมไหม
โอกาสไม่ควรนะฮะจริงๆแล้วภายใต้แรงอัดดันทั้งหมดแหละครับไม่ว่าจะเป็นถังอะไรก็แล้วแต่ที่มีแรงอัดดันภายในถัง ไม่ควรที่จะตากแดด
อืมแส
เพราะว่าโอกาสที่มันขยายตัวมันมี
ดงว่าอากาศความร้อนมีปัญหากับถังนี้ฮะ
น่าจะมีส่วน
อาจจะเป็นความสะเพร่าหรือบกพร่องของเจ้าหน้าที่มีส่วนไหมครับ
อันนี้อย่าไปชี้ตรงนั้นก่อนนะฮะเพราะว่าทุกคนเจตนาดีหมดอย่างที่ผมทราบอย่างที่ผมเรียนพวกเรานะครับมันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่ทุกคนไม่อยากให้เกิด
โอเคขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ต้องขอทราบนิดนึงว่าถังนี้มันกี่ปอนด์ครับ
10 ปอนด์
10 ปอนด์หรือ15
10 ปอนด์ปอนด์เป็นถังขนาดเล็กขนาดกลาง
ลูกพี่ลูกพี่ ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่พอไหมขอบคุณครับ
แสดงความสูญเสียเสียใจกับทางครอบครัว
ผมเสียใจมากว่าจะเกิดขึ้นกับใครนะครับเคสแบบนี้แล้วเด็กด้วยนะน้องๆก็ยัง เพื่อนๆเขานะเขายังตกใจมากยังไม่มีสติกันเลย นะครับ ก็ บาดเจ็บไปหลายคนอยู่นะครับ ส่งโรงพยาบาลไป9คนเนาะ
9 คนครับวชิระ 5รายโรงพยาบาลกลาง 4 ราย
วชิระ5 โรงพยาบาลกลาง 4 แต่ว่าอาการไม่เยอะนะครับ ต้องบอกว่าอาการไม่เยอะนะครับเพียงแต่ว่าไปเช็คให้ชัวร์เท่านั้นเอง
ที่ส่งเนี่ยก็คือน้องเบื้องต้นตกใจนะครับงานตกใจแล้วก็ การวิ่งอาจจะมีล้มอะไรเงี้ยครับเราก็เลยนำส่งนะครับครับผม
มันจะส่งผลถึงความเชื่อมั่นนะครับ ในการซ้อมแผนครั้งต่อไปอีกไหมครับ
จริงๆก็ คงมีบ้างในยุคแรกๆนะฮะ ก็เราต้องไปถอดบทเรียนถึงคณะวิทยากรแล้วต้องไปดูเรื่องความปลอดภัยในเรื่องส่วนอุปกรณ์เอ่ยอะไรเอ่ยประมาณนั้นครับ ขอบคุณนะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วาล์วมันเป็นน็อตเหรอครับอาจารย์
เกียวกิ
มันเป็นเกลียวน็อตเบอร์10
ศักดิ์ วงบุภา วง จริงแล้วเป็นทำงานอยู่หน่วยกู้ชีพของวชิรพยาบาลครับ โอเคขอบคุณครับ
คุณกิตติศักดิ์ วงศ์ผานะครับ
อ๋อส่วนหนึ่งผมเป็นวิทยากรสอนในเรื่องพวกนี้
เป็นหน่วยกู้ชีพจากวชิระพยาบาลนะครับ